สวัสดีค่ะ พี่ Jax Phoenix นะคะ ตอนกลางวันนี้นะคะพี่แจ็คได้รับ ไปรษณีย์จากคุณทับทิมจากภูเก็ตนะคะ ฝากอันนี้มาให้นะคะ ส่งนี้มาให้สองกระปุกนะคะ สังขยาย่านะคะ นี่ จากภูเก็ตนะคะเขาขายกระปุกละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ปริมาณ เท่าไหร่ว่าสองร้อยเจ็ดสิบ กรัมนะคะสองร้อยเจ็ดสิบกรัม นะคะ ไม่ใส่สารกันบูดนะคะ ชอบตรงนี้นะคะนี่มานั่งลองชิมแล้วก็ฝากโรตีกรอบมาให้อีกสามอันเต้งสอง สาม ลองมาดูซิว่าเป็นยังไงนะคะ มาชิมพร้อมกันนะคะ ผลิตวันที่ยี่สิบหกที่ยี่สิบห้าที่ผ่านมา โอ้ย อืมน่ากินเนาะเดี๋ยวพี่จะทำให้ดูนะคะ สังขยาย่านะคะ จากคุณทับทิมแล้วเรามีเบอร์โทรอยู่ตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวให้เบอร์โทรไป หรือจะแท็กยังไงก็ได้ลองไปถามเขา นะคะ ลองกินก่อนนะจ๊ะทับทิม เป็นเป็นเพื่อนในเพจของเรา เอาอีกคำหนึ่งเดี๋ยวค่อยวิจารณ์ เดี๋ยวค่อยคอมเมนต์พูดผิด นะคะอ่ะได้อีกหน้าหนึ่ง มันต่างจากสังขยาทั่วไปนะ ความต่างอ่ะ มันจะหอมใบเตยอันนี้มาชิมนี่ฮะ
อะไรครับ
มาชิมนี้กัน สังขยาภูเก็ต ไง
ขอบคุณครับ
อ่ะลองก่อนลองก่อน มันต่างจากอย่างสังขยาทั่วไปยังไงครับ
อืมนึกว่าไอ้ปลาต้องโกเล็ก เนี่ยครับเช่นปลาต้องโกะ
ไม่อันนี้สโนตี
ก็โรตี
อ่ะ
อืม
เห็นไหมแฟนเขาป้อนกันแล้วนะคะ
ช่วงช่วงนี้เอาใจเขา
นะคะ เป็นยังไงอาจารย์
อร่อย
อร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยมาก
อร่อย
อร่อยแล้วไอ้ตัวไอ้นี่มันก็ไม่หวานมาก
อร่อยนะ
อร่อยมาก
มันกินเพลินเนี่ย อืม เก็บอายุได้นานพี่ว่าใส่ตู้เย็นไว้นะ หรืออย่างเงี้ยเดี๋ยวให้บอลลองอันหนึ่ง อืม อือหือ อือหือ อร่อยกินไม่หยุดนะคะ สังขยาย่า ของดีเมืองภูเก็ตนะคะ เบอร์โทรศูนย์ เก้า สาม หก สี่ ศูนย์ หก หก สาม สาม น้องทับทิม อืม ชั้นไหนคะ
ชั้นสามครับ
ข้างบนเลยค่ะ อืมอร่อยนะคะ ฝากร้านน้องทับทิมด้วยนะคะ แต่ไม่รู้ว่าถ้าเราซื้อนี่มาเราจะกินกับขนมปังก็อร่อยนะขนมปังที่เป็นแผ่นน่ะ นะคะหรือว่าถ้าทับทิมมีนี่ขายอ่ะมีมีอันนี้แล้วเนี่ยมีขายอ่ะหรือเปล่าโรตีนะ กินกับปลาท่องโกะคงจะอร่อยมากนะ อย่างนี้เลย หอม อีกนิดนึงไม่วางนะจ๊ะไม่วางอ่ะ อืม เอาให้มันหมดนี่ก่อนอืม อืม บางอย่างเนาะขนมไทยอ่ะขนมพวกนี้อร่อยกว่าตาม อืม อืม บ๊ายบายค่ะ